สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ
กิ่วแม่ปานค่ะ
คิวเรียบาง
กิ่วแม่ปาน
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังกินอะไรครับกินอะไรครับ
นมบ่อง
เป็น เป็นขนมปังอบเนย
ปากบองปากบองเลย
โอ้ โคตรอร่อยเลย ดูครับ
เหมือนไม่ได้ปิ้งเองเลยเหมือนแบบหลาดนมอ่ะ
ดู ดูครับ
ไปไหมไปไหม
คือ
ทำไมมันเปรี้ยวอะคะ
ผมบอกเลย ทริปนี้นะครับ คนที่พลาดนะครับ
ตับเมืองตับเมือง
คนที่พลาดนะครับทริปนี้
โอ้ยโชคดีเปล่า
โคตรพลาดเลย คือดูบรรยากาศครับ
เออดูบรรยากาศ
ไม่ได้ครับ ตอนนี้ขณะนี้ก็
สิบสององศา
เอาเลยแค่นี้
แบบได้เท่าไหร่ สิบสอง
ตอนนี้เราอยู่ที่สิบองศาเซลเซียสครับ สิบเจ็ด
ลมแรงมาก
ลม แบบบรรยากาศสวิตนะครับ ง่ายๆฮะทริปหน้าฮะยังมีฮะสำหรับสปาสิบสองเราจะจัดไปที่ไหนครับ จัดที่ไหนครับ
ม่อนแจ่มครับ
ม่อนแจ่มนะฮะทริปหน้าฮะรอดูฮะ
รู้ไหมใจฉันละลาย